Suzuki Swift GL Next มาพร้อมดีไซน์โดดเด่นชุดแต่งรอบคัน เพลิดเพลินไปกับจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว เทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่จะเต็มเรื่องความปลอดภัย สอบถามมาทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สนุกกับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งกับกิจกรรม Reward Collection Season 9 แลกรางวัลได้มากมายจาก point สะสมได้นักเตะที่คุณต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีม เล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับแมนยูไนเต็ดกับชัยชนะเกมยาก ในการโดนกับอูไนเอเมรี่กุนซือจอมเขี้ยวครับ ได้ประตูชัย 1-0 จากบูโน่แฟนเดส พร้อมทั้งปิดเกมได้สำเร็จ เอริกเทนฮากมีการหมุนเวียนผู้เล่นบางตำแหน่งครับ ใช้มาลาเซียเล่นแบ็กซ้าย ดาโลเป็นแบ็กขวา เซนเตอร์ยังคงเป็นลินเลิฟกับชอ ตรงกลางและด้านบนเนี่ยเทนฮากก็เลือกบูโน่มาเล่นฝั่งขวาแทนอันโตนี่นะครับที่เหลือยังเหมือนเดิมก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาขอขอบคุณทุกท่านที่มางาน meeting ของพวกเรา Red Cafe เมื่อวานนี้เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆครับกับครอบครัวปีศาจแดง ไว้มีโอกาสเราพบกันอีกแน่นอนครับ ขอบคุณจากใจจริงจากพวกเราทีม Red Cafe ทุกคน ผิดพลาดประการใดขออภัยแทนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เราจะพยายามพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในครั้งต่อไป ต้องบอกว่าเกมนี้เทนฮากตัดสินใจถูกต้องครับในการวางแผนเพราะสภาพร่างกายนักเตะเนี่ยอ่อนล้าเต็มทีเล่นมาต่อเนื่องหลายเกมจนถึงท้ายฤดูกาล พยายาม rotation ผู้เล่นบางส่วนเลือกซื้อความขยันของบูโน่แฟร์นันเดสไว้ฝั่งขวานะครับ drop แอนโทนีไปใช้บอลโจมตีหลังลายเป็นหลัก ให้ผู้เล่นที่มีความเร็ววิ่งแข่งเพื่อทะลุไปหน้ากรอบ น่าเสียดายที่ได้ประตูแค่1ลูกเท่านั้น ขอเริ่มชมแผนเกมรับกันก่อนเลยครับ วันนี้สมาธิดีมากๆ เล่นได้แน่นอนขึ้นไม่พลาดง่ายๆ เน้นชัวร์ครับในจังหวะขึ้นเกมและจังหวะป้องกัน วิกตอร์เนเลิฟและลูกชอสอดประสานกันได้ดีช่วยทีมจังหวะสำคัญไว้ได้หมดโดยเฉพาะการคุมพื้นที่สกัดลูกที่จะที่ขาหน้าปากประตูนะครับเซตบอลจากแนวหลังชิงบอลแรกและเก็บได้หมดทั้งลูกโด่งและลูกเลียดโดยที่ลูกชอคู่หูของเลียเลิฟเนี่ยก็ประสานงานกันได้ลงตัวมากๆชอนอกจากช่วยซ้อนมาลาเซียแล้ววันนี้ยังมีความแน่นอนในการสร้างเกมด้วย และต้องไม่ลืมนะครับว่าเทนฮากมีการสลับตำแหน่งของแบ็คมาลาเซียที่ไม่ค่อยลงตัวจริงเนี่ยเกมนี้ถือว่าช่วยทีมได้ดีครับแม้จะไม่ได้เติมเกมมากนักเพราะต้องคอยระวังแอชยังกับจอห์นแม็กกินแบ็คและปีกของวิลล่าบางช่วงครึ่งแรกเนี่ยเลือกจะยืนเป็น invert full back ด้วยเพื่อหุบเข้ามาด้านในเพิ่มผู้เล่นในแดนกลางของทีม ขณะที่เดียโก้ดาโลวันนี้ต้องเล่นแบ็คขวาอีกครั้งหนึ่งจากที่ไม่ลงเล่นมาหลายเกมในตำแหน่งนี้นะครับก็ไม่ปล่อยให้เจคอบแรมซี่ผ่านง่ายๆผู้เล่นด้านหลังเนี่ยต้องเกมรับมาก่อนครับถือเป็น clean sheet ที่ยอดเยี่ยมของยูไนเต็ดและช่วยเหลือกันได้ดีทั้ง4 back four และรวมถึงดาบิดเดคาด้วย วิลล่าเนี่ยยิงตรงกรอบไปเพียงแค่ครั้งเดียวครับโดยมีจังหวะที่พี่เลิฟมงสกัดบนเส้นช่วยทีมเอาไว้ถือเป็นจังหวะสำคัญยูไนเต็ดมีโอกาสยิงไป14 ครั้งเข้ากรอบไป6 ครั้ง แผนด้านกลางของปีศาจแดงพี่คาเซดูฟิตมากขึ้นจาก2เกมก่อนหน้านี้ครับวันนี้แกวิ่งเป็นม้าเลยเข้าบีบย่างบอลขึ้นมาเติมขึ้นมาสนับสนุนเพื่อนๆจังหวะสำคัญเนี่ยก็ตามเก็บกินได้เป็นส่วนใหญ่ Recovery บอล2มาครองนะครับพร้อมทั้งออกบอล key pass สวยๆในจังหวะเปลี่ยนสั้นและยาวให้ตัวรุกด้านบนได้โจมตีแถมยังมีจังหวะขึ้นไปลองส่องไกลถือเป็นเกมหนึ่งที่ยอดเยี่ยมของพี่คาเซในการช่วยกับคริสเตียนเอริคเซ่น ขณะที่คู่หูพี่คริสเตียนเอริคเซ่นที่วันนี้ลงเล่นประมาณ75 นาทีโดยประมาณครับช่วยทีมให้แดนกลางเนี่ยสมดุลมากขึ้นให้บอลแม่นยำทั้งสั้นยาวครับสร้างเกมจากฝั่งซ้ายช่วยซันโชกับมาเลเซียได้ดีมากแต่พอเริ่มอ่อนแรงลงไปก็เป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะครับเทนฮากตัดสินใจถูกต้องที่เปลี่ยนพี่คริสเตียนออกไปพักเพราะมีเกมเจอไบรตันรออยู่ในวันพฤหัสซึ่งเป็นเกมที่ยากอีกหนึ่งเกม ต้องบอกว่าคริสเตียนเอริคเซ่นมีมันสมองฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมครับในจังหวะดึงช้าดึงเร็วบางจังหวะต้องเก็บบอลไว้กับตัวก่อนบางจังหวะแทงเร็วให้เพื่อนได้เลยเพื่อทะลุขึ้นไปด้านบนก็ทำได้ยอดเยี่ยมครับหวังว่าคริสเตียนเอริคเซ่นจะฟิตมากกว่าเดิมครับเพราะว่าตั้งแต่เขาหายเจ็บกลับมาเนี่ยก็ยังไม่ฟิตเต็มที่มากนักส่วนใหญ่จะโดนเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง ผู้เล่นด้านบนอย่างที่บอกไปครับเน้นการโจมตีหลังลายเป็นหลักและใช้ความสามารถเฉพาะตัวทะลุเข้าไปซานโชอาจจะมีจังหวะเบิกร่องพาบอลลากจี้ได้ดีครับแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยเหมือนจะตัดสินใจช้าไปในบางช่วงทำให้เสียโอกาสไป ฟอร์มอาจจะยังไม่ได้เปรี้ยงปร้างดีมากนักแต่ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนครับทีละนิดทีละนิดส่วนบรูโน่แฟร์นันเดสขอพูดถึงจังหวะประตูก่อนครับตามมาได้ถูกที่ถูกเวลามากพยายามบังคับบอลให้เข้ากรอบได้ประตูที่ต้องการในช่วงท้ายครึ่งแรกถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะแต่ก็ต้องชมการทะลุช่องของแรชฟอร์ดด้วยนะครับที่โหม่งหนุนมาโดยคาเซมิโร่ทะลุลายกองหลังไม่ล้ำหน้าบรูโน่อ่านจังหวะได้ดีมากครับและเลือกยิงให้สูงจากพื้นขึ้นมาเพื่อหนีมือผู้รักษาประตูผ่านมาร์ติเนสแฟนๆได้สะใจครับเมื่อคาเซมิโร่เอริคเซ่นและบรูโน่ลงเล่นพร้อมกันในยูไนเต็ดชนะเกิน 80% ครับมีเสมอไปแค่บางเกมเท่านั้น ต้องบอกว่านี่คือกองกลางสามเหลี่ยมทองคำของพวกเราแม้วันนี้บรูโน่จะไม่เล่นหน้าต่ำซะทีเดียวครับออกยิงเยื้องไปทางขวาแต่การที่เทนฮากส่งกองกลางมา4คนครับมีซาบิเซอร์เพิ่มมาอีกคนเนี่ยสามารถให้เกมรุกและเกมรับยืดหยุ่นได้ครับบางจังหวะเราต้องการตัวทะลุขึ้นไปในกรอบ2คนก็จะมีตัวข้างหลังคอย standby ไว้2คนด้วย แผนการเล่นตรงนี้เนี่ยสามารถยืดหยุ่นได้นักเตะเข้าใจในเกมครับแล้วก็ตอบสนองด้วยฟอร์มในสนามอย่างที่เป็น อีกหนึ่งคนที่ทำได้ดีครับและปิดทองหลังพระในเกมนี้คือมาเซล ซาบิเซอร์แย่งบอลมาครองได้หลายครั้งพยายามเปลี่ยนบอลให้ไวครับให้เพื่อนโจมตีเร็วแต่บางทีเนี่ยเพื่อนไม่เข้าใจหรือไม่ลงล็อกอยู่บ้างซาบิเซอร์ยังชอบมาไล่บอลตรงกลางนะครับช่วยคาเซกับเอริคเซ่น ทำให้มีเกมที่สมดุลและก็วิลล่าขึ้นตรงกลางได้ไม่ง่ายต้องบอกว่าวันนี้ฝนที่ตกลงมาเป็นอุปสรรคพอสมควรนะครับกับช็อตการเล่นแต่ละครั้งแต่ผู้เล่นยูไนเต็ดก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดีเป็นทีมเยือนที่เจองานยากกว่าและไม่คุ้นเคยนะครับพร้อมกับยูไนเต็ดบีบสูงยืนชิดปิดช่องเข้าถึงตัวเร็วสำหรับด็อกเตอร์มาคัส แรชฟอร์ดผมว่าเขาทำให้เซนเตอร์รูปร่างสูงใหญ่ของวิลล่าอย่างมิงและคอนซ่าเนี่ยต้องเหนื่อยครับเพราะแรชฟอร์ดวิ่งไปวิ่งมาสายไปสายมาไม่ให้จับได้ง่ายครับพยายามลงมาล้วงต่ำบ้างเชื่อมกับซานโชบ้างแล้วทะลุกับหลักล้างหน้าเพื่อใช้ความเร็วในการโจมตีลูกที่เขายิงให้มาร์ติเนซต้องเซฟและบูโน่ซ้ำนั่นบอกว่ายิงได้ฉลาดครับยิงเล่นทางเพื่อผู้รักษาประตูต้องพยายามปัดนะครับแล้วก็เข้าทางเพื่อนร่วมทีมที่ซัดเข้าไป ถ้าเกิดยิงแรงหรือว่าซัดเต็มข้ออาจจะทุบออกมาได้แล้วบอลเข้าทางกองหลังก็อาจจะไม่ได้ยิงซ้ำของบูโน่นะครับ เทนฮากเปลี่ยนตัว 4 คนลงมาในเกมนี้ครับถือว่าทำได้ดีครับเฟร็ดลงมาแทนเอริคเซ่นอันโตนีแทนซานโช แม็กควายแทนซาบิเซอร์และมักเซลแทนแรชฟอร์ดเฟร็ดลงมาเพิ่มพลังในแดนกลางครับอันโตนีมาเล่นฝั่งขวาลองมิติอะไรใหม่ๆแม็กควายลงมาสกัดทิ้งไป 2-3 ครั้งพร้อมทั้งช่วยลูกกลางอากาศส่วนมักเซลลงมาพยายามเก็บบอลในช่วงท้ายเพื่อปิดเกม แฟนยูไนเต็ดจงภูมิใจในทีมของพวกเราครับเราใช้ความสามารถของทีมเราเองชนะทีมได้ไม่ได้ให้มีผู้ตัดสินคอยช่วยนะครับและปล่อยผ่านบางทีฟุตบอลจังหวะนิดหน่อยก็สำคัญครับผลการแข่งขันเปลี่ยนได้ทันทีลองคิดดูว่าในส่วนต่างๆที่เกิดขึ้นของหลายทีมในเมื่อคืนเนี่ยทีมเราโดนบ้างหรือทีมอื่นโดนบ้างจะเป็นแบบไหนนะครับเทนฮากกล่าวชื่นชมลูกทีมต่อ ลินเดเลิฟเล่นได้ยอดเยี่ยมครับมีส่วนกับเกมรุกด้วยและคุมแนวรับได้ดีรวมทั้งมีการตัดสินใจที่ดีเช่นกันการลุ้น top four ยังคงเข้มข้นครับและยูไนเต็ดมีโอกาสดีที่จะทำได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ครับตอนนี้อยู่อันดับ 4 มี 63 คะแนนนะครับตามนิวคาสเซิลอันดับ 3 อยู่ 2 คะแนนนะครับลิเวอร์พูลอันดับ 5 ไล่ตามมาห่าง 7 คะแนนครับโดยที่ทั้งนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลแข่งมากกว่ายูไนเต็ดอยู่ 1 เกมหวังว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ดีครับคว้าแชมป์แรกไปแล้วในศึกลีกครับ โควต้า top four ยังต้องดำเนินต่อไปส่วนนัดสุดท้ายของฤดูกาล FA คัพเจอกับแมนซีในเดือนมิถุนายนก็หวังว่าทีมจะทำได้ดีเช่นกันนะครับให้กำลังใจกันต่อไปสำหรับครอบครัวปีศาจแดงครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในการทำคลิปโต้รุ่งวันนี้เราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ